สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวง ในหัวข้อ ข้อความที่เขาอยากบอกคุณในวันนี้ วันเสาร์ที่ 8 กรกฎาคมนี้ค่ะ ข้อความที่เขาอยากบอกคุณในวันนี้ เขาอยากบอกว่า เขามีอะไรอยากบอกคุณในวันนี้ เขาบอกว่าฉันจินตนาการถึงคุณ ฉันคิดว่าคุณ เขาจินตนาการถึงคุณ ตัวคุณ เขากลัว เขาคิดจินตนาการถึงคุณแล้วเขาก็กลัว โปรดให้เวลา เขา ฉันไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน เขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน เขากลัว เขาจินตนาการถึงตัวคุณ ร่างกายคุณ เขาไม่เคยคิดจินตนาการถึงใครแบบนี้มาก่อน ไม่เคยรู้สึก ทำให้เขากลัว แล้วเขาก็จะบอกว่า ฉันไม่เคยจินตนาการถึงความสมบูรณ์แบบมากมายขนาดนี้มาก่อน อันนี้ก็จินตนาการ เขาจินตนาการถึงคุณนะคะ การนินทาที่มีแต่จะทำให้เจ็บปวดมากขึ้นเท่านั้น เหมือนการนินทาการทำร้ายกันด้วยคำพูด ทำให้แต่เจ็บปวด ฉันต้องการอีก ฉันต้องการมากกว่านี้ ต้องการมากๆ เขาจินตนาการถึงคุณ ร่างกายคุณแล้วเขาก็ต้องการจินตนาการมากๆ ทำให้เขาเห็นแก่ตัว เขากลัว กลัวตัวเขาเอง กลัวใจเขาเอง กลัวความรู้สึกของเขาเนี่ยค่ะ เป็นปัญหาของเขา ที่ทำให้เขาเป็นคนเห็นแก่ตัว เขาบอกว่าฉันหมายถึงสิ่งที่ฉันพูด ที่เขาเห็นแก่ตัวนะคะ เขาหมายถึงสิ่งที่เขาพูดไปเนี่ยค่ะ ที่เขาจินตนาการถึงคุณ ฉันกำลังมา เหมือนเขาบอกว่าเขาจะมาหาคุณ เขาบอกว่าเชื่อสิ เขาจะมาหาคุณ เขากำลังมา แล้วเขาก็บอกว่าครอบครัวของคุณจะไม่ชอบฉัน เขากลัว แล้วเขาว่าครอบครัว ของคุณจะไม่ชอบเขานะคะ เพราะนี้ เขาบอกว่าเขากำลังจะมาหาคุณ แต่เขาว่าครอบครัวของคุณจะไม่ชอบ เขา ข้อความที่เขาอยากบอกคุณในวันนี้ ฉันสูญเสียตัวเองไปชั่วขณะหนึ่ง ทำที่เขาจินตนาการเนี่ย เขาสูญเสีย ความเป็นตัวของตัวเอง เขาไม่ว่าง ฉันต้องการคุณ เขาบอกว่าเขาต้องการคุณ เขาบอกว่า เขารู้สึกถึงคุณ แม้เราจะห่างกัน เขาจินตนาการรู้สึกมีคุณอยู่นะคะ ถึงคุณกับเขาจะห่างกัน มีแต่คุณ ว่าฉันรู้ว่าฉัน ล้ำเส้นกับคุณ เขารู้ แต่เขาก็ทำ ฉันกำลังจะเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ เขาจะดีขึ้น ฉันอยากเป็นมากกว่าเพื่อน เขาอยากพัฒนามากขึ้นมากกว่าเดิม ฉันรักคุณ เขาบอกรักคุณ ฉันอยากจะบอกคุณว่าฉันรู้สึกยังไง เขาอยากบอกความรู้สึกของเขา แล้วความรู้สึกเขาอยากบอกว่า แค่ได้อยู่ใกล้ เขาบอกว่าแค่ได้อยู่ใกล้คุณก็ทำให้มึนเมา เขามึนเมา เขาอยากบอกคุณ ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ